ครับสวยสวย ไม่ไปรับของแจกกับเขาเหรอครับ
อ๋อตรงที่โรงเรียนนะ
ที่โรงเรียนยังไม่ได้ไป
ปลาไม่เสร็จ
นี่ทำปลาร้าหมดเลย
จ้ะ
น้ำ
นะครับด้วยกันสองครอบครัว
ทำด้วยกันกับแม่
ยาย
แล้วเกี่ยวได้กี่ไร่นะ
หารถเกี่ยวก็ยังไม่ว่างเลยรถเกี่ยวไม่ว่าง
เกี่ยวชุบมากกันเนาะ
กลางเดือนเนี้ย
ส่วนมากข้าว
กลางเดือน
ใช้90 วันตลอดเพราะแถวนี้ใช้
ปัญญา
ปัญญาประสิทธิ์
มัน
หาได้วันละกี่รอบกู้วันละกี่รอบแล้วพี่
รอบเดียว
ครั้งเดียว
รอบเดียว
วันละรอบ
มันไม่ได้เยอะได้น้อย พอค่าขนมเด็กๆ ค่าใช้จ่าย
แต่ว่าก็รวมมา ทีนี้ก็ขายเขาโลละ 15
หอยเชอรี่ก็เยอะในนาเนี่ยเยอะมากเลย
เราเขาเกลือเขาก็ไปหมักเขาก็ไป
ตัวกำลังขนาดนี้ปลาหมอ
อะไรได้
ไม่รู้เก็บเอาไปเถอะ
รอบในคน
ถ่ายแล้วหน้าเป็ดบินได้นะ
นกปักหาง
แหย่งจะได้แหย่งเด้ตัวใหญ่ๆเนี่ย
กบเหรอ กบ
เขามาซื้อแล้วเขาไปไม่หมดเงี้ยสามล้อเขาก็เลยเอามาวางไว้นี่ก่อน
เดี๋ยวต้องปล่อยน้ำเข้า
ต้องไปหา แดงก็ดีมันก็จะได้ไม่ต้องหาไม่ต้องเหนื่อยเลยโอ้จะได้ไม่ต้องเหนื่อยดีแล้วโอ้ทำนาก็ไม่ได้ค่า
150
มันก็ไม่ได้เลยไปอย่างนั้น
โลละ60
แล้วไปส่งขายที่ไหน
ร้านที่เขาขังเป็น
อ๋อไอ้ปลาอันนี้ปลาอะไรเนี่ย
กับปลาเท่านี้
12 3 4
52บวก24บวก12บวก15บวก
สดๆใจจริงๆใจเห็น นี่วันนี้คือไปดักมาเมื่อคืนนี้
จ้ะวันต่อวัน
วันต่อวัน โอ้โห วันนึงนี่ประมาณกี่โลนี่ที่เราเอาไป
สองอะไรสองคอ สองเสือ สีทองตา นี่เท่าไหร่ครับ
ปลาช่อนปลาหมอ ปลาบู
ทุกปลาเลยว่างั้นนะ
ทุกปลา
เขาจับปลาอะไรได้เขาขายเราซื้อหมด
ซื้อหมดทุกอย่าง
เป็นก็ได้ตายก็ได้
ได้